สวัสดีครับ เลขดับหวยเด็ด แนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่น โดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นเลขดับหลักร้อยสูตรที่2นะครับมาแบ่งปันสูตรกันนะครับผมในส่วนของแนวทางย้อนหลังผมจะทำ10 งวดนะครับผม10 งวดย้อนหลังผมจะทำให้ดู และก็สูตรในการคำนวณใช้หลักแสนและก็หลักพันนะครับผมแสนและพันเท่านั้นนะครับผม1ธันวานะครับผม9 2 11 ได้ 1 เป็นเลขดับออก9 9 4 หลักร้อยเป็นเลข 9 เลขดับเป็นเลข 1 1 ดับ 1 ไม่มานะครับ16ธันวา10 เป็น 1 ได้ 1 เป็นเลขดับออก3 0 3 หลักร้อยเป็นเลข 3 เลขดับเป็นเลข 1 1 ดับ 1 ไม่มานะครับวันที่ 30ธันวา2 1 เป็น 3 ใน 3 เป็นเลขดับออก6 2 8 หลักร้อยเป็นเลข 6 เลขดับเป็นเลข 3 3 ดับ 3 ไม่มานะครับ17 มกราครับ8 3 11 ได้ 1 เป็นเลขดับออก3 9 5 หลักร้อยเป็นเลข 3 เลขดับเป็นเลข 1 1 ดับ 1 ไม่มานะครับผมวันที่ 1 กุมภา3 4 เป็น 7 ได้ 7 เป็นเลขดับออก3 0 7 นะครับผมหลักร้อยเป็นเลข 3 เลขดับเป็นเลข 7 7 ดับ 7 ไม่มานะครับ16 กุมภาครับผม9 2 11 ได้ 1 เป็นเลขดับออก6 0 3 หลักร้อยเป็นเลข 6 เลขดับเป็นเลข 1 1 ดับ 1 ไม่มานะครับผมวันที่ 1 มีนาครับ4 4 เป็น 8 ใน 8 เป็นเลขดับออก5 3 8 หลักร้อยเป็นเลข 5 เลขดับเป็นเลข 8 8 ดับ 8 ไม่มานะครับผม วันที่ 16 มีนาครับผม8 5 13 ได้ 3 เป็นเลขดับออก4 2 2 หลักร้อยเป็นเลข 4 เลขดับเป็นเลข 3 3 ดับ 3 ไม่มานะครับผมและก็วันที่ 1 เมษายนนะครับ80 เป็น 8 ใน 8 เป็นเลขดับออก2 7 0 หลักร้อยเป็นเลข 2 เลขดับเป็นเลข 8 8 ดับ 8 ไม่มานะครับวันที่ 16 เมษายนนะครับ42 เป็น 6 ได้ 6 เป็นเลขดับนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้ สวัสดีครับ